ทักษิณงัดแผนดิ้นหนีคุกค่ะยกราชกิจจาอภัยโทษอ้างจงรักภักดีลุ้นเลื่อนนำตัวส่งศาลค่ะ ล่าสุดค่ะได้มีความเคลื่อนไหวจากทีมต่อสู้คดีของนายทักษิณชินวัตรนะคะโดยมีรายงานบอกว่าประเด็นที่นายทักษิณจะหยิบยกมาเป็นข้อต่อสู้นะคะก็มีด้วยกัน4ประเด็นสำคัญค่ะก็คือไม่มีเจตนาหลบหนีนะคะแล้วก็พร้อมสู้คดีค่ะแล้วก็คำว่า Palace Circle ค่ะไม่เข้าข่ายความผิดมาตรา112และก็อ้างว่าพนักงานสอบสวนถูกแทรกแซงค่ะ ทั้งนี้ค่ะยังใช้การได้รับพระราชทานอภัยโทษซึ่งก็มีในประกาศนะคะในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 1 กันยายนปี 2566 ค่ะโดยเนื้อหาในราชกิจจาบางช่วงนะคะระบุบอกว่ามีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตามขั้นตอนพิจารณาคำร้องขอความเป็นธรรมของนายทักษิณค่ะหากอัยการเห็นว่าคำร้องดังกล่าวมีน้ำหนักแล้วก็มีเหตุอันควรเชื่อตามคำร้องขั้นต่อไปนะก็จะต้องให้พนักงานอัยการระดับอธิบดีค่ะขึ้นมาเป็นคณะทำงานเพื่อพิจารณาและให้ความเห็นค่ะจากกรณีที่นางสาวตรีชฎาศรีธาดาค่ะโฆษกกระทรวงสาธารณสุขฝ่ายการเมืองและสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะได้โพสต์ภาพของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวเทาค่ะรับประทานอาหารกลางวันที่ร้านฉั่วคิมเฮงค่ะผ่าน Facebook นะระบุบอกว่าวันนี้ท่านทักษิณแวะไปทานห่านพะโล้ในตำนาน4ชั่วอายุคนที่ร้านฉั่วคิมเฮงสาขากรุงเทพกรีฑาเลียบทางมอเตอร์เวย์นะถูกใจป๋าอาเจ้าของร้านค่ะใส่เสื้อแดงมารับเลยนะคะเป็นร้านห่านพะโล้4ชั่วอายุคนโดยยังคงรักษาน้ำพะโล้ในหม้อไม่ให้แห้งนะกักเก็บความอร่อยอายุ100 ปีนี้ให้ยังอยู่จวบจนทุกวันนี้ค่ะร้านย้ายมาจากแถวสี่แยกคลองตันค่ะปัจจุบันเนี่ยตั้งอยู่ริมทางหลวงพิเศษหมายเลข7นะคะซึ่งเป็นถนนกรุงเทพชลบุรีสายใหม่รสชาติคงคุณภาพดั้งเดิมค่ะนะซึ่งต่อมาเนี่ยผู้สื่อข่าวก็รายงานนะบอกว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดยืนยันนะบอกว่าวันที่ 18 มิถุนายนนี้ค่ะนายทักษิณจะเดินทางไปศาลอาญารัชดาตามที่อัยการสูงสุดนัดส่งฟ้องคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา112 ค่ะซึ่งวันนี้นะวันที่ 17 มิถุนายนค่ะเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจได้เผยแพร่บทความนะในหัวข้อทักษิณงัด4ประเด็นสู้คดี 112 ยกราชกิจจาระบุมีความจงรักภักดีค่ะโดยระบุเนื้อหาที่น่าสนใจบางส่วนนะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทีมกฎหมายของนายทักษิณค่ะได้ยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการนะเพื่อคัดค้านคำสั่งฟ้องในคดีดังกล่าวนะด้วยเหตุผลก็คือพนักงานสอบสวนที่ทำสำนวนถูกกดดันข่มขู่จากผู้มีอำนาจในยุคนั้นซึ่งก็เป็นยุคคสช.นะคะเพราะมีการแจ้งความดำเนินคดีนี้กับตนช่วงหลังจากคสช.เข้าควบคุมอำนาจการปกครองเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2557 นะคะทำให้พนักงานสอบสวนไม่มีความเป็นอิสระในการทำหน้าที่กระบวนการได้มาซึ่งพยานหลักฐานจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะแล้วก็มีความเบี่ยงเบนไปตามที่ผู้มีอำนาจต้องการนะคะแล้วก็ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากทีมต่อสู้คดีของนายทักษิณค่ะโดยรายงานบอกว่าประเด็นที่นายทักษิณจะหยิบยกมาเป็นข้อต่อสู้คดีเนี่ยมีด้วยกัน4ประเด็นสำคัญก็คือ1ค่ะไม่มีเจตนาหลบหนีและพร้อมสู้คดีนะคะโดยความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะทีมกฎหมายของอดีตนายกเนี่ยก็ยังไม่ยื่นคำร้องขอเลื่อนนัดอัยการในการนำตัวไปฟ้องต่อศาลในวันที่ 18 มิถุนายนนี้แต่อย่างใดนะคะ2ค่ะเขาอ้างว่าคำว่า Palace Circle ค่ะไม่เข้าข่ายความผิดมาตรา 112 3 เนื้อหาตามที่ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมก็คือกระบวนการสอบสวนในยุคคสช.มีการแทรกแซงนะพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่เป็นอิสระแล้วก็ข้อ4ค่ะที่น่าสนใจก็คือการได้รับพระราชทานอภัยโทษซึ่งมีการประกาศราชกิจจาเมื่อวันที่1กันยายนปี 2566 นะโดยเนื้อหาในราชกิจจาช่วงหนึ่งระบุว่ามีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะซึ่งผู้สื่อข่าวค่ะได้รายงานว่าตามขั้นตอนการพิจารณาคำร้องขอความเป็นธรรมของนายทักษิณหากอัยการเห็นว่าคำร้องดังกล่าวค่ะมีน้ำหนักหรือว่ามีเหตุผลอันควรเชื่อตามคำร้องขั้นตอนต่อไปค่ะก็จะต้องตั้งพนักงานอัยการระดับอธิบดีค่ะขึ้นมาเป็นคณะทำงานนะคะเพื่อพิจารณาแล้วก็ให้ความเห็นจึงต้องจับตากันนะคะว่ากระบวนการนำตัวส่งฟ้องในวันที่18มิถุนายนนี้เนี่ยจะต้องเลื่อนออกไปจนกว่าการพิจารณาของพนักงานอัยการจะแล้วเสร็จหรือไม่นะคะอันนี้ต้องติดตามในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ